สวัสดีครับผม มาเจอกันตอนเช้าๆครับ นี่ครับมองไปนะครับ เป็นไอหมอกอยู่เลยครับนะผม เป็นไอหมอกอยู่เลยครับ เนื่องจากว่า เมื่อคืนนี้นะครับ ฝนเทลงมาอย่างหนักเลยนะครับ เทลงมาอย่างหนักเลยเมื่อคืนนี้ครับ เออ เอาชนิดที่ว่า โอ้ชุ่มฉ่ำไปตามๆกันนะครับ สำหรับเมื่อคืนนี้นะครับ ขนาดแดดออกกันนะครับ ยังมองไปยังมัวๆนะครับยัง สลัวสลัวอยู่นะครับ นี่ครับ เป็นบรรยากาศอยู่หน้าร้านนะครับ ที่หน้าร้านนวดนะครับ ตอนเช้าผมมักเอามานั่งเล่นนะครับ เอามานั่งเล่นอยู่ หน้าร้านเนี่ยนะครับ ลมกำลังเย็นครับพี่น้อง นี่ครับ ไอหมอกนะครับ นี่นะครับ บรรยากาศตอนเช้าๆก็จะเป็นแนวนี้นะครับ อืม ซึ่งวันนี้ก็ เป็นวันศุกร์นะครับทางร้านก็หยุดนะครับ ทางร้านหยุด นะครับหยุดวันศุกร์วันเสาร์นะครับ ซึ่งปกติแล้วก็ที่หยุดทุกวันศุกร์นะครับแต่ว่า คุณหมอเพิ่นมีธุระ อ่า มีธุระนะครับต้องหยุดต่อเนื่องนะครับสองวันติดต่อกันนะครับ อ่าสองวัน วันศุกร์กับวันเสาร์นะครับ ก็จะเปิดอีกทีวันอาทิตย์นะครับ จะเปิดอีกทีหนึ่งวันอาทิตย์นะครับผม ก็ มี ผู้ป่วยนะครับทักเข้ามาครับว่าวันนี้เปิดไหมนะครับก็ บอกไปแล้วว่า ไม่ได้เปิดนะครับ หยุดสองวันนะครับผม หยุดวันนี้กับวันพรุ่งนี้นะครับก็จะเปิดอีกทีวันศุกร์นะครับ อ๋อก็จะเปิดอีกทีวันอาทิตย์นะครับ หยุดสองวันนะครับผม ขออภัยนะครับหยุดสองวันนะครับคือ วันนี้กับวันพรุ่งนี้นะครับ ก็จะเปิดอีกทีวัน อาทิตย์นะครับวันอาทิตย์เจอกันแน่นอนครับผม วันอาทิตย์เจอกันแน่นอนนะครับ วันอาทิตย์นี้เราเจอกันแน่นอน ผมพี่น้องก็ยังเปียกๆอยู่ครับ เปลี่ยนทั้งต้นแห้งอยู่ เมื่อคืนเทลงมาหลายรอบนะครับ ลงมาหลายรอบเลยนะครับ อ่า ฝ่ายังรัวๆอยู่นะครับ ยังรัวๆอยู่นะครับ เป็นที่ชุ่มฉ่ำนะครับ ตามที่ผมได้บอกไปนะครับ อ่าถึงร้านที่ปิดนะครับอ่า ฝากถึงพี่น้องที่เป็นโรคกระดูกทับเส้นนะครับ ถึงว่าร้านเพิ่นสิหยุดนะครับแต่ว่า ก็สามารถโทรมาได้นะครับ โทรมาปรึกษาอาการกับเพิ่นไว้ก่อนนะครับ ที่เบอร์โทรศูนย์ แปด ศูนย์ สาม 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 หก เจ็ด หก หนึ่งนะครับ ที่เบอร์โทรศูนย์ แปด ศูนย์ สาม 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 หก เจ็ด หก หนึ่งโทรมาปรึกษาอาการกัน ได้ ไว้ก่อนครับ อ่าอาการเป็นแบบใดนะครับ อ่าเพิ่นจะได้รู้อาการของพี่น้องครับ สิได้ปรึกษาอาการกันนะครับ สิได้คัดเคสนะครับ ก่อนสิได้เดินทางมารักษานะครับ อ่า การคัดเคสก็สิเป็นเรื่องของโรคประจำตัวนะครับที่ผมเคยบอก หลายๆคลิปนะครับในหลายๆคลิป เป็นเรื่องของโรคประจำตัวนะครับ แล้วก็การผ่าตัดในร่างกายนะครับผม แล้วก็เรื่องของอายุที่มากเกินไปนะครับ อ่าเพราะว่า อาจจะทนแรงหมอบ่ได้นะครับเพราะ ทนแรงหมอบ่ได้บ่ได้หมายถึงว่าเพิ่นสิเอาค้อนมาทุบเอาผ้าขาวม้ามาดึงหรือว่ามีการดึง กระชากกันนะครับบ่แม่นนะครับ ทนแรงบ่ได้หมายถึงว่าการรักษาตรงนี้นี่สิเป็นการ จับเส้น การจับเส้นนี่ บ่ได้แม่นเอามานวดนะครับ บ่ได้เอามานวดแบบให้ผ่อนคลายหรือว่าบรรเทานะครับสิเป็นการรักษานะครับพี่น้อง สิเป็นการรักษาซึ่งสถานที่นี้เพิ่น รับรักษาโรคกระดูกทับเส้น ในทุกจุดของร่างกายอยู่แล้วเพราะฉะนั้นหมายถึงว่าทนแรงบ่ได้นี่ว่าทั้งเส้นนะครับเพิ่นสิจี้เส้นแต่เฮานะครับเพิ่นสิไล่เส้น เออไล่เส้นเปิดทางเลือดทางลม อ่าเพื่อให้เลือดมันนี่แล่น นะตรงใดที่เลือดมันตีบมันตันหรือว่าเส้นที่มันถูกทับอยู่เนี่ย เพิ่นก็สิทำการรักษาให้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วคนที่สูงอายุหรือว่าอายุมากเกินไปนี่ ย่านทนแห้งบ่ได้ครับอ่านี่ก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งนะครับ นี่เป็นอีกปัจจัยหนึ่ง ที่อยากให้โทรมาก่อนนะครับแล้วก็ สามปัจจัยนะครับ หนึ่ง โรคประจำตัวนะครับสองการผ่าตัดในร่างกายที่มีการใส่เหล็กนะครับ แล้วก็เรื่องของอายุที่เกินเกณฑ์นะครับ โรคประจำตัวที่บ่สามารถเฮ็ดได้เด้อพี่น้อง โรคตับ นะครับ โรคตับ โรคหัวใจโรคปอดโรคมะเร็งนะครับ อ่าโรคปอดโรคตับโรคหัวใจโรคมะเร็งโรคไต โรคพุ่มพวงนะครับสตรีมีครรภ์ เอช ไอ วี แล้วก็ถุงลมโป่งพอง เส้นเลือดในสมองตีบแตกอัมพฤกษ์อัมพาตนะครับ อ่านี่บ่สามารถจะรักษาให้หายได้นะครับ ในที่ผมได้กล่าวไปเมื่อกี้นะครับ บ่สามารถจะรักษาให้หายได้ อ่า นี่ครับ ผมถึงบอกว่าอยากให้โทรมาก่อนก่อนที่จะเดินทางเข้ามารักษาที่นี่นะครับ เพื่อความ มั่นใจนะครับสิได้บ่ได้ เดินทางเข้ามาแบบเสียเวลาเปล่านะครับ นะสิบ่ได้เดินทางเข้ามาเสียเวลาเปล่านะครับ สิบ่ได้เดินทางมาเปล่านะครับ บางคนก็เข้ามาบางคนก็บ่ได้รักษานะครับบ่แม่นเรื่องง่ายๆนะครับ บ่แม่นเรื่องง่ายๆนะครับบางคนก็ได้กลับบ้านซื่อๆครับ ว่ามันเคยมีมาแล้วนะครับ อ่าเหตุการณ์แบบนี้มันเคยมีมานะครับ ผมบอกอย่างให้โทรเข้ามาก่อนครับ จะได้ปรึกษากันกับเพิ่นแต่เพิ่นได้รับเคสกันจังเข้ามานะครับ อ่าเพราะว่าบางคนก็ บ่มีรถนะครับเมารถเข้ามานะครับ อ่าบ่มีรถก็ต้องเมารถเข้ามา เพื่ออยากมารักษาแต่ว่ามันติดที่ เรื่องของโรคประจำตัวเนี่ยนะครับแต่ว่าการผ่าตัดนะครับ ใน แล้วก็อายุที่หลายนะครับ อายุที่มากนะครับ อ่าเพิ่นกะ บ่สามารถที่จะเฮ็ดให้ได้นะครับ นี่นะครับ ผมบอกว่า ผมถึงพยายามย้ำย้ำไว้นะครับ ให้โทรมาก่อนดีที่สุดนะครับ ตามเบอร์โทรที่ผมมือให้ นะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม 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 หก เจ็ด หก หนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ อ่า อ่า นี่นะครับ ก็ เก็บมาแบ่งปันครับแบ่งปัน เพื่อจะได้เข้าใจกันนะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม